อ่า
คุยด้วยได้เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ดิ
นี่ไม่มีแฟนแน่หรอ
เออครับยังไม่มี
แล้วมีคนคุยหรือยังเนี่ย
ก็ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหมือนกันหรอ เขาก็ยังไม่มี งั้นเราคุยกันดีปะ
ฮะ
เราชอบเธอเราชอบเธอนางแบบเราชอบคนถ่ายรูป ไม่เธอมีแฟน มีแฟนยังอะ
เออ
แล้วแกมีแฟนหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaa TV นะคะ
ใช่แล้วแม่
ก็ดูพวกเราตื่นเต้นกระสับกระส่าย
เป็นยังไงมาทำไมวันนี้
อะไรประมาณนี้เพราะว่า เราจะมาโทรแกล้งเพื่อนๆผู้ชาย HeHaa TV กันค่ะ
ใช่แล้ว ปกติวันนี้คือทุกคนจะต้องมาถ่ายคลิป แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะ
แกล้งทำเป็นบอกเนอะว่าวันนี้พักเนาะ
พักให้มาถ่ายสองคนเราจะโทรไปจีบ
แต่ว่าเราเริ่มใครก่อนดี
ทิวพี่ทิวเลย เพื่อนพี่ทิวเป็นคนดีมากเพราะพี่ทิวเป็นคนดีเพราะพี่ทิวเห็นคลิปนี้นะคะ
แต่
ก็อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่า
ส่งนอกส่งนอกส่งนอก
ก็บอกว่าน้องรักพี่มากๆเลยนะไปเริ่มเลยคนแรก
คนแรกก็เริ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวเมย์จะโทรไปแล้วก็เปิด speakerphone นะคะ
ทุกคนเงียบนะคะทุกคนในบ้านนี้นะคะ
อ่ะไหนไหนลองอันนี้เราจะชื่ออะไรจะให้พี่ข้าวคุย
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะฉันชื่อเดซี่ค่ะ
จินตลาแล้วเนี่ยจินตลาแล้วเนี่ย
เอาไม่ใช่ค่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมเลย
แตงโม แตงโมนี่เป็นไง
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายนะคะนี่
เหมือนข้าวเลยอะ
เสียงเหมือนหนูด้วยเหรอ
เสียงเหมือนข้าวมากเลยอะอ่ะไหนอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอันนี้แกล้ง เดี๋ยวให้นี่นะคะโทรไปแล้วนะคะ
เปิดเสียงสุด อีกแล้วค่ะโทรไปแล้ว ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ทิวไหมอะ
อะไรนะครับ
ใช่ทิวไหมอะ
ครับ
เราได้เบอร์มาจากเพื่อนเราอะคือพอดีเราไปขอเบอร์เธอไว้เขาเราชอบเธอเราชอบเธอเราชอบเธอ
ใครครับ
เราขอเฟซได้ไหมเราชื่อฝ้ายอะเราเจอเธอที่สยามแล้วเราก็เลยให้เพื่อนเราไปขอเฟซจากเพื่อนเธอ
ขอจะไปข้างไหนครับ
ไม่บอกแต่ว่าขอ ชื่อเฟซได้ไหมอะเรา ชอบเห็นเธอในสยามเห็นเธอชอบถ่ายรูปไงแล้วเราก็ชอบเป็นแบบเป็นเหมือน เออ นางแบบเราชอบคนถ่ายรูป
ไอ้เธอต้องบอกเราก่อนเขาจะไปคนไหน
อืมไม่บอกว่ะเดี๋ยวเพื่อนเธอเดือดร้อนแต่ว่าเราชื่อฝ้ายนะเธอเราขอ เฟซเธอได้ไหมเนี่ย
ขอจีบขอจีบ
ไม่เป็นไรบอกกวักเมื่อเข้ามาเลย
ขอจีบขอจีบหน่อยได้ไหม
ขอจีบหน่อยได้ไหม เรา อายุ18เธออายุเท่าไหร่แล้วอะ
18เหมือนกันครับ
โอ้ยอายุเท่ากันเลยอะใจจะตรงกันไหม
อย่าขำดี บอกว่าแล้วนี่ทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง
ใครโทรมาแกล้งผมปะเนี่ย
เฮ้ยมึงกูโทรหาเขาแล้วเขาแบบ เขินกูวะ
มึงไม่ลองถามเขาดูอ่ะ
เดี๋ยวถามว่ากินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวยังคะ ฮัลโหล
ยังครับ
เสียงน่ารักจังเลยอะชอบ
ทุกคนคือตอนที่ปิดไมค์ก็คือตอนหัวเราะตอนพูดอย่างเงี้ยเราจะปิดไมค์นะคะ ก็คือตอนนี้เหมือนว่าทิวแบบว่า
ฮัลโหลได้ยินเราไหมอะ
ได้ยินครับ
ตอบเราหน่อยสิกินค่ะ
ตอบเราหน่อยสิกินข้าวยังอะ
ยังครับ
เราชอบเธอนะงับ
มีแฟนยังมีแฟนยัง
อันนี้เพื่อนผมโทรมาแกล้งมันอะ
ไม่เราได้เบอร์มาจากเพื่อนเธอก็เพื่อนเธอเราขอแบบเบอร์เพื่อนเธอไว้เราก็บอกว่าเนี่ยเราชอบคนถ่ายภาพ แล้วตอนนี้ เธอ มีแฟนมีแฟนยังอะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ทิวบอกว่าไม่มีแฟน
กูจะฟ้องไอ้บี มึงโดนกูแน่ กูจะฟ้องไอ้บีม
ยัง มีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไหนบอกรักแฟนไงครับ
ไหนบอกรักแฟนไง
ไอ้คนเลว ใช่ไหมพี่ทิวเป็นคนดี
เอ้ย
ใคร
ข้าวไงถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ไอ้คนเลวไอ้คนเลวไหนบอกรักแฟนไงไอ้คนเลว
ยังไงเนี่ยแม่
ไม่มีใครรู้เหรอ
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube
แต่ว่าห้ามเอ้ยอยู่กับเพื่อนปะเนี่ย
เฮ้ยก็แค่นี้แหละ
เอ้ยฟังเอ้ย
เอ้าอ่ะ
ต่อไป
ต่อมา
กั้นขำไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ไอเจนนี่ปะน่ะ
ตอนต่อมาเป็นซีนนะคะทุกคน
อันนี้เจมตีไม่ยอมรับสายเลยโทรหาซีน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่สยามครับ
ชื่ออะไรคะใช่ซีหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ เธอใช่ที่แบบว่าชอบไปเดินสยามกับเพื่อนเพื่อนปะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อืมเราอ่ะชอบมากเลยอ่ะเราชอบเธอมากเลยอ่ะเราแบบว่าเราเลยแบบว่าขอเบอร์แกมาจากเพื่อนแกแอบขอ
ฮะ
ขอ
ฮะ
ขอ
ฮะใครเอ๊ะเจ็บใครวะชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อจินนะ
อ๋อจริงอ๋อโอเคครับ
มีแฟนยังอ่ะ
ยังครับยังไม่มี
จริงเหรอ
อ่า
คุยด้วยได้เปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ดิ
นี่ไม่มีแฟนแน่หรอ
เออครับยังไม่มี
แล้วมีคนคุยหรือยังเนี่ย
ก็ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหมือนกันหรอเขาก็ยังไม่มีงั้นเราคุยกันดีปะ
ฮะ โอ้บุกเลยเหรอ ยังไงเปล่าบุกเลยเหรอ เปิดเกมเลยเหรอ
เอาก็เราชอบแกอะถ้าแกชอบคนอื่นแล้วก็หมดโอกาสดิ
อ๋อ งาน
บอกว่าเรา
โอ้กูเครียดเลย
บอกว่า เราชอบลุกอะแต่เราไม่ชอบรับ
กลับว่า มี รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเค
เอาก็เราชอบลุกอะแต่เราไม่ชอบรับไง
อ๋อ
ทำอะไรอยู่อะ
กำลังกลับบ้านแล้ว
จริงเหรอแล้วนั่งรถอะไรกลับบ้านอะ
ขับรถกลับ
มีรถด้วยเหรอ
ขอกลับบ้านก่อนละกันแค่นี้นะไปจะหมดแล้ว
อ๋อ
เอ้า
เอา โอ้โหลุกเลยเหรอ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะโทรหาเจมพัดต่อนะคะ รับแล้วเจมพัดรับแล้วนะคะ
อ๋อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
เราชื่อถิงนะ
เสียงของคุณ
หึแกเคยเจอเราเหรอ
เออ
แล้วแกมีแฟนหรือยังอะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
แล้วคนคุยอ่ะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีแล้วเหรอแล้วเราไปเป็นคนคุยอีกคนนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอโหเสียใจอ่ะ ยังไงอ่ะเราไปเป็นคนคุยอีกคนนึงไม่ได้หรอเราชอบแกจริงๆนะเว้ย
อืม
แต่ยังไงเธอก็คงไม่อยากคุยกับเราใช่ไหมล่ะเพราะเธอมีคนคุยแล้ว
ไม่ได้ครับ
เอา ทำไมอ่ะ แต่ถ้าแกไม่คุยกับเราอ่ะ แกโดนหักเงินเดือนแน่แกโดนหักเงินเดือนแน่แกโดนหักเงินเดือนแน่กูจะฟ้องพี่โน มึงโดนแน่อีเจพัท
โอ้ เจพัด
ห้ามบอกคนอื่นนะ
ห้ามบอกคนอื่นด้วย
ว่าแล้วเสียงแม่ง
อันนี้ก็คือคุณเจมพัทนะคะเขาก็ ไม่ให้มีคนคุยนะคะเขามีคนเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตเลยดีกว่า
แต่ทิว
แต่ทิวเกม
มึงแต่ทิวมันเกมเว้ย เฮ้ยทำเป็นขำมันเป็นขำโอ้ยคนคุยมึงคงภูมิใจน่าดูเจมพัทก็คือมีคนคุยคนเดียวพอแล้วฮะใจโคตรหล่อฮะ
แล้วทิวอะครับ
แล้วไม่มีแฟนพี่ทิวไม่มีแฟนนะคะ
สรุปเลยไหม
มากี่
ทิวโป๊นะ
ทิวโป๊ไอซีนนี่แบบว่า
คารมเจ้าชู้และคารมเป็นต่อ
หม้ออยู่นะเอาดีๆ
คารมแบบว่าคารมเป็นต่อ
อ่ะเจมพานี่จะเป็น feel แบบว่ารักเดียว
รักเดียว
รักเดียวง่วงนอนเอ่ยใช
ง่วงนอนไม่ค่อยอ่ยากคุยง่วงนอน
ใช่
แต่ว่าทิวเขาจะเป็นแบบว่าเจ้าชู้เรียบร้อยขี้อาย
บิดขี้เกียจอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย
เป็นหนุ่มหวานหวานอ้วนๆเพราะหนุ่มไมโครเวฟ
อุ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวเรามารอดูเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราเลยนะคะแล้วครั้งหน้านะคะเราจะเอาอะไรมาแกล้งอีกก็ลืมติดตามดูด้วยแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญคือ
ใช่แล้ว กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับพวกเราด้วยนะคะหรือว่า
เพราะว่า
น้องๆมีวิธีแกล้งอะไรยังไงคอมเมนต์ค่ะทุกคน
ใช่ที่เราให้กดกระดิ่งเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่แจ้งเตือนน้องๆนะคะถ้าสมมุติว่า
เพราะว่า ใช่เวลาเราลงคลิป
ลงคลิปไม่แจ้งเตือนเพื่อนๆแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะอยากมาเม้น1เม้น2เม้น3ให้ทันเม้นแรกอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าไม่กดอ่ะ หร
ก็ต้องรีบื
อจะดูเป็นแบบหนึ่งคนแรกแบบ3 วินาทีอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้
ใช่ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเพราะว่าเราลงทุกอาทิตย์เลยแล้วก็ลงอาทิตย์ละหลายๆคลิปมากเลยนะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
ถูก ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย